พี่แยมพี่แยม
ครับ
ลูกค้าชอบถามว่ายางสปอร์ตกับยาง comfort อะจะเลือกแบบไหนดีอะครับ
ลูกค้าไม่ต้องเลือกครับ เพราะว่าเดี๋ยว RePower จัดการให้ครับอ่าผมพูดเล่นนะครับ ก็จริงๆ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของเรานะครับ ว่าอยากได้แบบไหน ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงกันบ้าง เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ
ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ขับรถเร็วนะครับ ต้องการในเรื่องของสมรรถนะความมั่นใจในการขับขี่มากขึ้น กลุ่มยางที่เหมาะสมเลยก็จะเป็นยางประเภทตระกูลสปอร์ตนั่นเองครับ นอกจากจะมีเรื่องของสมรรถนะการเกาะถนนที่ดีเยี่ยมทั้งทางเปียกและทางแห้งแล้วนะครับ ตัวยางเนี่ยจะมีในเรื่องของ compound ยางที่จะเหมาะสมในการสร้างแรงยึดเกาะได้มากกว่านะครับ แต่ข้อจำกัดของยางประเภทนี้คือเรื่องเสียงนั่นเองครับ เพราะว่าในเสียงรบกวนเนี่ยเมื่อต้องการดีไซน์ให้มีการยึดเกาะถนนมากขึ้น ในเรื่องของเสียงรบกวนก็จะดังมากกว่ายางอีกประเภทหนึ่ง นั่นก็คือยางประเภท comfort นั่นเองครับ ยางที่เน้นเรื่องของเสียงรบกวนที่เบา มีความนุ่มนวลในแก้มยางมากกว่านะครับสำหรับยางประเภทตระกูล comfort เนี่ยจะเหมาะสมมากกว่านั่นเอง เพราะว่าซับแรงกระแทกได้ดี ตัวยางเนี่ยจะมีร่องเก็บเสียงของตัวยางมากกว่ายางตระกูลสปอร์ตนะครับ จะทำให้เสียงรบกวนสะท้อนเข้ามาในตัวถังเนี่ยลดลงไปได้เยอะเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยางประเภทนี้จะเน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานหรือประหยัดน้ำมันเพิ่มเติมด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างครับ หวังว่าข้อมูลที่แนะนำไปนะครับ ทั้งยางตระกูล Comfort และก็ยางตระกูลสปอร์ตเนี่ยจะมีคุณสมบัติเหมาะกับการใช้งานของเราอย่างแน่นอน ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ว่าจะใช้ตระกูลไหนดีก็สามารถปรึกษาพวกเรา RePower ได้ครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำให้ตอบโจทย์การใช้งานของเพื่อนอย่างแน่นอนครับ